สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ 12 เมษายน 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะกระแสของกัญชาและกัญชงที่มีการนำมาทำยาบางส่วนนะคะ ก็มีการปลดล็อกจากยาเสพติด ที่ผ่านมามีการส่งเสริมในเรื่องนี้เป็นอย่างมากในกลุ่มของเกษตรกรค่ะ อย่างไรก็ตามเกษตรกรต้องมีความรู้ความเข้าใจด้านของการปลูก และด้านกฎหมายด้วยนะคะ วันนี้เรามีวิสาหกิจบ้านบางพระจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นตัวอย่างแหล่งเรียนรู้ที่ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้ประสานงานอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
เราอันนี้คือหลักการของเราไงคือเราทำให้เห็นว่าผู้ที่อบรมจะต้องมาจากวิสาหกิจชุมชนเขาก็บอกว่าเขามาจากวิสาหกิจชุมชนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเราพร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้อยู่แล้วที่เนี่ย
ค่ะ
คนที่จะเข้าฟาร์มได้ต้องเป็นผู้ที่มีลายนิ้วมือสแกนนิ้วก็คือผมเป็นหนึ่งในนั้นครับแล้วก็มีประธานกับรองประธานวิสาหกิจอีก2ท่าน บุคคลที่ไม่มีรายชื่อเกี่ยวข้องในโครงการทุกคนต้องเซ็นว่ามาจากหน่วยงานไหนมีเลขบัตรประชาชนเวลาเข้าเวลาออก ครับ ก่อนที่เราจะเข้าโครงการกัญชาทางการแพทย์นะครับผม กฎที่เราต้องทำก็คือ1ครับคือเราต้อง เซ็นเอกสารครับในนี้จะมีรายละเอียดคือชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เวลาเข้าเวลาออกอย่างชัดเจนครับทุกท่านต้องเซ็นก่อนเข้าถ้าไม่มีชื่อเกี่ยวข้องในโครงการต้องเซ็นทุกท่านครับ แล้วก็ส่วนที่2ครับ ผมจะพาผ่านเข้าไป เป็น ระบบสแกนนิ้วครับ จะมีเฉพาะ หัวหน้าโครงการแล้วก็ผู้จัดการโครงการอย่างผมเท่านั้นครับที่3คนที่จะมีลายนิ้วมือ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปเซ็นข้างในก็ได้เพราะอากาศร้อนตรงนี้
อันนี้ป้ายโครงการอยู่ด้านนู้นใช่ไหมคะวิสาหกิจอยู่ด้านนี้
วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลบ้านพระของเรามีมาก่อนหน้าจะมีโครงการปลูกกัญชาอยู่แล้วครับผม แล้วก็ผม ถูกคัดเลือกมาเป็นผู้จัดการโครงการของที่นี่ครับ จริงๆการคัดเลือกแต่ละที่คงไม่เหมือนกันแต่ของผมนี่คือ ได้มีโอกาสได้เจอกันแล้วพูดคุยกันเรื่องกัญชาครับแล้วก็เขาก็เห็นความสามารถของเราก็ชวนมา ตอนแรกยังไม่มีฟาร์มเลยก็ไปช่วยในโรงพยาบาลก่อนครับตัวผมเนี่ยเป็น ผู้ประสานงานโครงการกัญชาการแพทย์เป็นที่ปรึกษาให้ในตัวโรงพยาบาลไพภูเบศรด้วยครับผม แล้วก็พอทีนี้ ทางโรงพยาบาลมีออเดอร์ ตัวยาหยดใต้ลิ้นเข้ามาเพิ่ม แล้วก็เลยเขาก็ทางโรงพยาบาลก็คัดเลือกเป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรศรีตำบลบ้านพระเข้ามาปลูกให้กับโรงพยาบาลครับแล้วผมก็ ถูกวิสาหกิจคัดเลือกใหม่ทีหนึ่ง ให้มาดูแลตรงนี้ในที่ล้อมรั้วตรงนี้6ไร่ครับ100 คูณ 100 ตารางเมตร ครับผมมีตอนนี้มีที่มีต้นแล้วเป็นกัญชาสายพันธุ์ไทย 1,500 ต้น ครับผม เพื่อ จะส่งทุกส่วนให้โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับผมจริงๆพอมีวิสาหกิจผมว่าง่ายขึ้นกว่าทำงานคนเดียวเพราะว่าการเป็นวิสาหกิจชุมชนแต่ละคนก็เหมือนมี connection ทางด้านการเกษตรทำฟาร์มคือทุกคนเกี่ยวค่อนข้าง เกิดมากับครอบครัวที่เป็นเกษตรกรรมอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ครับเหมือนมาตรงนี้ทุกคนก็เหมือน มีอาวุธครบมือพร้อมจะมา ช่วยกันรบทันที ผมมองว่าเป็นข้อดีครับ Security คือถ้าเป็นกัญชาครับต้องมีกล้องวงจรปิด ล้อมรอบ คือทุกตัวต้องส่องเห็นกัน แล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์ที่ความจำกล้องครับต้องบันทึกข้อมูลได้1 ปีครับแล้วต้องมีรั้วรอบขอบชิดรั้ว2ชั้น ถ้าเป็นพื้นที่อย่างเช่นในเมืองอย่างเช่นในโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอยู่กลางเมืองใช่ไหมครับตรงนั้นรั้วก็จะต้อง แน่นหนาหน่อย ครับแต่ที่ตรงนี้เป็นรั้วลวดหนามโครงการแรกๆของประเทศไทยเลยครับเพราะว่าเนื่องจาก รัฐบาลก็เห็นว่า พอเป็นรั้วที่แพงกว่านี้ครับเกษตรกรลงทุนกับรั้วไปก็เป็นล้านบาทแล้วต่อไร่มัน ไม่ตอบโจทย์ถูกต้องไม่คุ้มใช่ครับ โครงการของผมเนี่ยครับ จดขออนุญาตไปก่อนที่ ชิ้นส่วน หลายส่วนเช่นใบรากกิ่งจะปลดล็อกจากยาเสพติด เพราะฉะนั้นของผมทุกส่วนเนี่ย ส่งเพื่อทำยา ทางการแพทย์ให้กับเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอย่างเดียวครับ ส่วนใหญ่จะไปทำที่เป็นพันธุ์ไทยก็จะมีน้ำยาสูตร น้ำมันสูตรลุงดำครับกัญชาทั้ง5แล้วก็ถ้าเป็นสาร THC จากดอกก็จะไปเป็นสูตร THC 1.7% ที่ไว้รักษาผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย คือเรื่องสารสำคัญคุณภาพไม่มีทางดีกว่า indoor เลยครับสู้ไม่ได้ครับ แต่ว่าเรื่องราคาการเอาไปทำยา เท่านี้เพียงพอแล้วครับ คือการที่เราไปทำยาเนี่ยเราแค่ไม่มีสารตกค้างไม่มีโลหะหนักปนเปื้อนไม่มีแมลงปน เราไม่จำเป็นต้องมีกลิ่นหรือว่าช่อดอกที่หน้าตาแน่นหอมฉุย ไม่จำเป็นอย่างนั้นครับ เรา เน้นปริมาณ แล้วก็สารสำคัญถึงไม่เจือปน ทุกการตัดเมื่อเราจะตัดใบหรือว่ากิ่งอะไรก็ตามออกจากต้นที่อยู่บนดินนะครับเราต้องมีการชั่งน้ำหนักสดก็คือ ตัดทั้งหมดเนี่ยไปชั่งเป็นน้ำหนักสด ว่าวันนี้เราได้กี่กิโลกิโลเสร็จแล้วพอเป็นน้ำหนักแห้งเราก็จะมาชั่งบรรจุอีกครั้งหนึ่งครับ แต่การที่น้ำหนักสดกับน้ำหนักแห้งเนี่ยเขาอย.จะคำนวณมันต้องสัมพันธ์กัน ปกติจะหายน้ำหนักจะหายเหลือประมาณ 15% จาก 100% คือ100 กรัมจะเหลือ 15 กรัมประมาณนั้นครับความต้องการตอนนี้เพราะว่าใบถูกปลดล็อกสามารถไปทำอาหารได้ใบจะฮิตมากความต้องการของใบมีสูงมาก มีคนเคยมาให้ราคาที่นี่นะครับถึง 30,000 บาทต่อกิโลครับ แต่เราไม่สามารถขายได้ครับเพราะว่าเราส่งให้โรงพยาบาลทั้งหมด คือส่วนที่เหลือเนี่ยผมสามารถนำไปขายใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องรอโรงพยาบาลคำนวณสต็อก มาก่อนว่าต้องใช้บางอย่างเท่าไหร่ใช่ครับที่ใบส่วนดอกเนี่ยครับเราไม่สามารถเหลือแล้วไปส่งที่อื่นได้มีเท่าไหร่เราต้องส่งโรงพยาบาลทั้งหมดถ้าโรงพยาบาลรับไม่หมดเราต้องทำลายคือมุ่งเป้าเรื่องการแพทย์อย่างเดียวครับผมล้วนๆครับเนี่ยที่เป็นใบขายเนี่ยเป็นเหมือนผลพลอยได้ของชาวบ้านรพสตที่เขาไม่มีรายได้จากดอกในช่วงแรกตอนนั้นคือการที่ผมจะส่งใบให้ใครได้เนี่ยผมต้อง ตัดสต็อก กรอกข้อมูลใน Skynet ของอย.ต้องมีข้อมูลคนซื้อเป็นใครไปทำร้านอาหารอะไร บอกเมนูด้วยซ้ำว่าอาหารคาวกี่กิโลอาหารหวานกี่กิโลตอนนี้ จุดประกาย ยิ่งใหญ่มากนะครับตอนนี้ <laughs> มีคือ ทุกคนไม่หวังขายดอกเลยตอนนี้ทุกคนหวังปลูกเพื่อที่จะเก็บใบปลูกเก็บใบขออนุญาตเก็บใบกันเพียบเลยครับ เพื่อเอาไปประกอบอาหารเป็นเทรนด์ครับเป็นเทรนด์อย่างน้อยผมว่า อนาคตอย่างเช่นที่อภัยภูเบศรให้ราคาใบของผมก็ 5,000 ถึง 8,000 ผมคิดว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล ควรจะเป็นราคานี้ในอนาคตเราไม่ขายไม่อยากให้ขายแพงมาก มันเป็นราคาตลาดในอนาคตที่อยากให้เป็นครับผม
ฟังราคาแล้วน่าตก
ครับส่วนราคาดอก ที่ถูกขนาดนี้ต่อกิโล ก็เพราะว่า เขาอยากให้ราคายาไปถึงมือผู้ป่วยในราคาที่ถูก เช่นกันใช่ครับเพราะอย่างนั้น ผมก็ไม่โกรธนะครับก็เป็นความสามารถของเกษตรกรที่ต้องมาสู้กับคุมต้นทุนให้อยู่ในราคานั้น ใช่ก็ช่วยกันพัฒนาครับ เราจะได้มียากัญชาที่ถูกที่สุดในโลกในประเทศเรา
นั่นดิแล้วเราอยู่ได้ไหมคนปลูกอยู่ได้ไหม
อยู่ได้นะ แต่ก็ต้อง แบบนี้ ปลูก ระบบที่ประหยัดที่สุดครับ อย่างโครงการอบรมของวันนี้นะครับทางวิสาหกิจของผมเนี่ยก็ส่งตัวแทนไป1คนเช่นกันครับเราก็คิดว่าอนาคตเนี่ยใบกัญชาใบกัญชงเนี่ย อาจจะกลายเป็นใบกะเพรา ราคาลดไปเหลือเท่าใบกะเพราอนาคตสิ่งที่จะยังทำรายได้ขายได้ก็คือไปเป็น product ไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ไปเป็นอาหาร ครับผมซึ่งก็เป็นจุดประสงค์ของโครงการอบรมที่เกิดขึ้นมาครับแล้วก็กัญชาตอนนี้เป็นเรื่องใหม่ครับก็จะมีคนที่มีความรู้มากขึ้นเพื่อที่จะไปกระจายต่อให้คนอื่นได้รู้ว่าใช้แบบไหนให้ไม่เมาให้ปลอดภัย